สวัสดีวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า เช้านี้ก็คือดีดขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เหตุเพราะว่าแฟนจะไปทำงานตั้งแต่เช้า เราก็เออไหนๆแฟนตื่นตื่นด้วย ก็เลยลุกขึ้นมาพ่นยาดีกว่า แล้วก็สายมิกวันนี้ เราใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็คือสบู่ซัลเฟอร์ ที่ต้มละลายน้ำเอง ทำมาจะเป็นปีแล้ว ยังใช้ไม่หมดเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่า ว่ากี่ก้อนอะ น่าจะก้อนเดียวหรือเปล่า แล้วก็อันนี้โมคูลัส อันนี้มันก็เป็นกำมะถันเหมือนกัน ส่วนอันนี้ปุ๋ยบัตโฟเลีย ยี่สิบ สิบเก้า สิบเก้า อันเนี้ยก็คือเราเข้าไปดูว่ารักมิตรเขาใช้เนาะ จริงๆถ้าสูตรรักมิตรถ้าจำไม่ผิด มันจะมีเนี่ยบัตโฟเลียกับโมคูลัส แล้วก็ใช้อะไรนะ น้ำยาสับปะรดหรือผสมยาแรงสักอย่างนี่แหละ ซึ่งอันนั้นเราก็ใช้ไปแล้ว อันนี้เราก็ลองลองเอง ส่วนอันนี้ก็คือน้ำยาล้างจาน <coughs> แล้วก็ผสมอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะ แรกๆก็คือกะว่าจะใช้แค่สบู่ซัลเฟอร์อย่างเดียว แต่ก็แบบนะ ไม่ทิ้งลายสายมิกขอสักหน่อย ก็ผสม ก็ฉีดพ่นเสร็จแล้วแหละ คราวนี้ด้วยความที่เราเปลี่ยนสายฉีด หัวฉีดเป็นแบบนี้ มันก็ต้องบิดหมุนเนาะ แล้วน้ำมันก็ฟุ้งกระจายไปหมด มันก็จะควบคุมเวลาที่จะผสมยาใส่ในฟอกกี้เนี่ย มันก็จะยาก มันก็จะไม่เหมือนตอนที่ใช้แบบ แบบที่เป็นกดๆ คราวนี้ปุ๊บทุกครั้งเราก็ต้องฉีดน้ำเนี่ย เติมน้ำใส่ในบัวรดน้ำอันนี้ก่อน เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอายาใส่ในเออฟอกกี้หัวฉีดตัวเนี้ย แล้วถึงจะค่อยเอาเทน้ำจากบัวเนี่ยใส่ลงไป มันก็ลดการฟุ้งกระจายได้ดีนะ โอเค อันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้ามาเมาท์มอยก็แบบ เออ วันนี้สายมิก สายมิกไม่ทิ้งลาย <laughs> แต่ก็คือเหมือนเดิมมาก่อนฉีดพ่นแล้วก็รดน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำล้างใบไปในตัว แล้วก็พ่น เพราะเราคิดว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็น เรากลัวว่าไรแดงมันจะบุกอ่ะ จริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีไรแดงบ้าง ก็ฉีดพ่นน้ำล้างใบพ่นยาฆ่าอะไรไป มันก็ดีขึ้น แต่ถามว่ามันก็ยังมีนิดๆ เราก็เลยอ่ะ จัดสักหน่อย แล้วกำมะถันก็มีส่วนช่วยให้กลิ่นหอมมันมากขึ้นใช่ไหม เราปลูกอะไรเรารู้สึกว่ากลิ่นเราไม่ค่อยหอมอ่ะ เราก็อ่ะลองดูจะหอมไหม โอเค เดี๋ยวต้อง เตรียมขึ้นไปรดน้ำแก๊งชั้นสาม บาย วิธีเติมน้ำของเรานะ ถ้าหากเกิดใช้ หัวฉีดแบบเนี้ย เราจะเติมน้ำ ใน ฝักบัวก่อน เพื่อกันการฟุ้งกระจายอ่ะ เพราะว่าสายฉีดหัวฉีดแบบเนี้ยมันจะฟุ้งมาก ตอนที่เปิดตอนแรก แล้วเราก็จะค่อยปรับความแรงของเขา วันนี้ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกห้า ก็เวลาประมาณตีห้า ตอนนี้เราอยากจะ หาวิธีหรือทดลอง ว่าเออจะทำยังไงให้ ดอกมันใหญ่ เพราะว่าตอนที่เราปล่อยดอกช่วงที่ผ่านมาตอนเดือนพฤศจิกเนี่ย โอเคดอกมันดกจริงนะ แต่ดอกเล็กมาก โดยเฉพาะมาโซระเนี่ยเห็นได้ชัดเลย เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยน้อยเกินไป เพราะว่าต้นเขาใหญ่ขึ้น หรือปุ๋ยอะไรสักอย่างมันไม่พอ หรือว่าเรา ใส่ปุ๋ยดอกน้อยเกินไปหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ คือเมื่อวานเราก็มีพ่นไปแล้ว เราผสมอะไรมั่วซั่วตัวเหลงไปอะนะ แล้วพอวันเนี้ย เออ เราก็ได้ตื่นเช้า เราก็เออ ไหนๆตื่นเช้าแล้ว ก็ลองดู ลองพ่นดู มันจะมีอันเนี้ย สูตร สิบห้า เจ็ด สามสิบ เสร็จแล้วก็ ตัวนี้ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เคย ค้นแล้วก็หาในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เขาก็แนะนำกันว่าให้ใช้ แต่เราก็จำไม่ได้ว่าให้ใช้นี่ ให้ใช้ช่วงไหนวะ แต่ตอนนี้ของเราอ่ะ มันเริ่มมี ตุ่มดอกและทั้งแบบเล็กจิ๋วแบบเม็ดเขียวๆกับกำลังเริ่มโต เราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเริ่มพ่นตั้งแต่ระยะเนี้ย มันจะช่วยไหม แล้วเราก็จะพยายามดีดเช้าตื่นตอนเช้าเพื่อที่จะ หาแต่ละสูตรเนี่ยมาพ่น แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันช่วยไหม มันจะช่วยให้ ดอกมันใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่า ไอ้คือตัว ตัวท้ายสุดของโพแทสเซียมน่ะ เลขเยอะคือเป็นโพแทสเซียม เราไม่แน่ใจว่าคือช่วยให้ ดอกใหญ่หรือเปล่า เราจะ ใช้ฉีดพ่นกับน้ำ สองลิตร แต่เดี๋ยวเราตักแค่ ปลายช้อนอะนะ ไม่ได้ใส่เยอะอะ นี่ก็คือ ปุ๋ย สิบเจ็ด เอ้ย สิบห้า เจ็ดสามศูนย์ ส่วนอันนี้ สิบสาม ศูนย์สี่หก โอเค ผสมแล้วก็เติมน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีดพ่น สวัสดี วันนี้เย็นวัน พุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาหกห้า คือเมื่อเช้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ฉีดพ่นล้างใบ ไม่ได้พ่นปุ๋ย ไม่ได้อะไร แต่ เราจะ ราดรดน้ำปุ๋ย เย็นวันพุธแทน ก็คือรดน้ำกลางคืน สาเหตุที่รดน้ำกลางคืนเพราะว่า เช้าขี้เกียจตื่นแต่เช้า มากกว่าจะทำเสร็จ กว่าจะได้อาบน้ำมันเจ็ดโมงครึ่ง แล้วเรา มันรีบไปทำงาน เรารู้สึกว่ามันรีบเกินไป แล้วมันจะสายเอา แล้วเราคิดว่าตอนนี้มันคือ หนาว แล้งๆ แห้งๆ ประกอบกับ ฝนมันก็ไม่ตกอะไรใช่ไหม แล้วเราก็คิดว่ารดกลางคืนก็น่าจะได้อยู่อ่ะ คราวนี้สายมิก ตอนนี้เรา ตั้งใจว่าจะต้องทำดอกให้ใหญ่ขึ้นกว่ารอบดอกตอนเดือนพฤศจิกา เราก็พ่นโมโซตัวเหลงเลย อะไรแต่ละอย่างเรามีเราก็ประเคนประเคนประโคม คราวนี้ เราก็อยู่ในกลุ่มห้องลับแห่งหนึ่ง อ่ะ เห็นเขา มีขายเราก็ซื้อลองดู อันนี้อะไรเนี่ย น้ำยาถั่วงอกหัวโต สูตรผลไม้รวมน้ำยาบ้าบออะไรก็ไม่รู้ เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วผสมอะไรกูก็อ่านแล้วกูก็งง ผสมน้ำยาถั่วงอกหัวโต ห้าสิบมิล ห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร ราดรดโคนต้นไม้ ห้าสิบมิลลิลิตร สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง คือเขียนให้มันเข้าใจง่ายๆ สูตรผสมง่ายๆ ได้ไหม เหมือนอย่างอันเนี้ยของอ่าวไทยเขาเขียนเข้าใจง่ายอยู่นะ ก็คือ ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ จะกี่ลิตรก็ว่ามา เราว่ามันตวงง่ายกว่า เสร็จแล้วก็เออ ราดรด หนึ่งลิตรต่อหนึ่งต้น คือมึงไม่ต้องให้กูเทียบบัญญัติยางอะไรเยอะอะ ยิ่งไม่ค่อยฉลาดอยู่ <laughs> โอ้ยงง อันนี้แม่งกูอ่านแล้วกูก็ยังไงเนี่ย ห้าสิบมิลลิลิตร พอมาอ่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร มันก็คือครึ่งลิตร อืม ถังดำเรานี่มันถังหนึ่งมันสิบห้าลิตร แล้วกูต้องมากี่ลิตร โอ้แม่เจ้า แสดงว่าแม่งใช้โคตรเยอะเลยอ่ะ ถ้าบอกว่า ห้าสิบมิลลิลิตรต่อน้ำเปล่า ครึ่งลิตรเหรอ โอ้ เปลืองนะเนี่ย ไม่รู้อะ สายมิกก็จริงแต่ยุคนี้ก็ต้องประหยัดเนาะ ก็ผสมผสมเอาละกัน เอา เอาแบบว่า ขยันลดอะ แบบนี้เราก็เยอะไปว่ะ เปลืองว่ะ สายมิก สายมิกก็ต้องมีตังกินข้าวบ้างอะไรบ้าง โอเค ของน้ำยา เอ่อ ยี่ห้ออ่าวไทยเนี่ย ปุ๋ยตราอ่าวไทย เขาบอกว่า ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร คราวนี้ถังสีดำเรามัน สิบห้า ลิตร เราก็เลยจะใส่ตัวเนี้ยเป็นแค่ สิบห้า ซีซี ก็พอ อันนี้ สิบ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกห้า ส่วนตัวนี้ถั่วงอกหัวโต เราจะใส่ หกสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หกสิบ ซีซี นี้น้ำยาถั่วงอกหัวโต ก็คือจะผสม เราจะใส่ไป หกสิบ มิลลิลิตร หรือ หกสิบ ซีซี อันนี้กระบอกนี้มัน สิบ แต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเหมือน สิบเอ็ด เลยเนาะ ก็คือใส่ไปเนี่ย หกสิบ ซีซี ถังของเรามัน สิบห้า ลิตร ก็น่าจะอิ่มอยู่นะ เพราะว่ามีไคโตซานพืชสูตรสองของอ่าวไทยไปอีก เคเค ผสมเสร็จแล้ว ก็คือด้วยความที่มันก็ต้องประหยัดด้วย save cost ด้วย สาย mix ด้วย <laughs> แล้วก็ผสมเอาตามความเข้าใจของเราอะนะ เพราะเราก็มองว่าไอ้ถั่วงอกหัวโตน่ะมันต้องใช้เยอะ แล้วเราก็อ่ะงั้นเรามีอีกตัวหนึ่งก็เอามาผสมกัน เพื่อที่จะ balance เราคิดอย่างนี้นะ ซึ่งเราเองด้วยความที่เราใช้หลายอย่างเวียนกันไปโดยที่ไม่ได้ใช้ซ้ำในระยะเวลาที่ใกล้กันเนี่ย พอผลผลิตมันออกมา เอาเข้าจริงเราก็ไม่รู้หรอก สมมติถ้ามัน ถ้ามันได้เรื่องขึ้นมาเนี่ย มันใหญ่ มันโตเพราะอันไหนเราก็ไม่รู้ แต่จะเข้าใจได้ว่า อ๋อ เพราะเราขยันใส่ปุ๋ย ก็จะประมาณนี้ ก็ดอกชุดนี้ก็น่าจะบานมกราเราคิดว่านะ ก็เดี๋ยวจะได้ดูว่าจากที่ขยันมารดน้ำพ่นปุ๋ย จากที่เมื่อก่อนก็ขยัน ดอกมันก็โตดีแล้วเราก็มาขี้เกียจปุ๊บเออดอกแม่งเล็กจริงว่ะ คราวนี้อ่ะจะกลับมาขยันอีกทีนึงแล้วจะดูว่าดอกมันจะใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่า โอเค หลายคนอาจจะแบบ อ้าว รดน้ำกลางคืนมันจะดีเหรอ มันไม่ชื้น มันไม่โดนใบ ไม่ขึ้นรา ไม่อะไรเหรอ ก็คือจริงๆมันก็ไม่ดีหรอก แต่บางทีบางเหตุการณ์มันก็จำเป็น อ่า แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เราสังเกตอะ เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้รดโดนใบอะไรเท่าไหร่นะ ยกเว้นถ้าเป็นแก๊งขุนที่เป็นต้นเล็กๆเนี่ย เพราะต้นนางเล็กไง แล้วถ้าวางเบียดกันแบบที่เราวางเนี่ย ยังไงมันก็รดโดน โดนใบอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดวางให้มันห่างอ่ะ มันก็พอจะรดที่กระถางได้อยู่ แต่ถ้าเป็นกระถางแบบ สิบห้า นิ้ว ก็คือจะสังเกตเห็นแหละว่าจริงๆตามโคนต้นอ่ะ มันก็แทบจะไม่มีใบอยู่แล้ว ดังนั้นเวลารดอ่ะ เราก็รดไปที่กระถางเนี้ย มันก็แทบจะไม่ได้โดนใบอยู่แล้ว ยกเว้นบางต้นเท่านั้นแหละที่มันก็มีโดนบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะ ยกเว้นแก๊งขุนที่เราวางไว้ติดกันเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกอะว่าช่วงเนี้ย มัน มันแห้ง มันแล้ง อะ สาธิต เหมือนอย่างเงี้ยใช่ไหม รดไปมันก็ไม่โดนอยู่แล้ว ยิ่งอันนี้ โอ้โห มองคือ อย่างกับมินิทีโรสหลายๆต้นมารวมกัน <laughs> ข้างล่างนี่ไม่มีใบเลย ไปออกข้างบนหมด อันนี้พลูม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันหมดอะ ว่าตรงโคนมันใบมันหายหมดแล้ว ร่วง อันนี้คลีป เราสังเกตว่าคลีปเนี่ยนางกินน้ำเยอะนะ กระถางนางจะแห้ง อันนี้คาเล่ ส่วนใหญ่ตรงตรงโคนต้นมันก็ไม่ค่อยมีใบอยู่แล้ว มันก็คือ ลดได้ไม่ ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล โอเค เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เช้าถ้าไม่ผิดแผนถ้าไม่ขี้เกียจ เรากะว่าเราจะพ่นปุ๋ยสีเทพสูตรหนึ่ง ซึ่ง ก็ตั้งใจไว้นะ ถ้าถ้าตื่น ถ้าไม่ตื่นก็ค่อยวันถัดไป ถ้าตื่นเราก็จะพ่นสีเทพสูตรหนึ่ง ภารกิจสุดท้ายก็คือตั้งไฟส่องต้นไม้ให้กุหลาบ สวัสดี วันนี้เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า เวลาตีห้าสิบเจ็ดนาที เช้านี้เราจะพ่นด้วยปุ๋ย ชีวภาพเนาะ ปุ๋ยสีเทพ สูตรหนึ่ง บอกว่าเป็นชีวภาพ ก็มีอะไรบ้างเนี่ย อะมิโน โอ้ย เพิ่มขนาดของดอก วิตามินบี โอเค ก็เช้านี้เราจะพ่นสีเทพใช่ไหม ก็ เย็นวันพฤหัสเย็นนี้เราก็ฟรีไม่ต้องทำอะไร เย่เย่เย่ ไหนดูซิปุ๋ยเป็นแบบไหน เอ๊ะ เราจะผสมประมาณนี้ น้ำสองลิตร ตอนนี้ก็เติมน้ำลงไปแล้ว พอเติมไปแล้ว มันได้สีฟ้าเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ จะปิดไฟสองต้นไม้ แล้วก็พรมน้ำเบาๆ แล้วเราก็พ่นสีเทพ วันนี้เย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกห้า วันนี้เราจะผสมปุ๋ยเตรียมไว้ก่อน แล้วค่อยตื่นมารดน้ำเช้าวันอังคาร วันนี้สายมิกภูมิใจนำเสนอ ตัวแรกเลย เป็นปุ๋ยไฟเดย์ ปุ๋ยตัวนี้ เดี๋ยวนะ ชื่อว่า White Glitter เป็นอาหารพืช อัตราส่วนผสมบอกว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง คราวนี้ปุ๊บ <coughs> หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร เราก็ว่าโอ้ใช้เยอะเนาะ ถังเราเนี่ย ถังสีดำเราถังละ สิบห้า ลิตร โอ้ สิบห้า ช้อนโต๊ะ เราว่ามัน ใช้เยอะมาก เราก็เลยจะผสมกับ นี้ ปุ๋ย สิบแปด หกสิบเก้า Flower อันนี้เป็นปุ๋ยจากเพจ Rose in Love Junior เนาะ อันนี้เขาบอกอัตราส่วนผสมก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เออ เราก็มองว่าเอาสองตัวเนี้ยมาถัวเฉลี่ยกัน หวังว่าจะอร่อยนะคะคุณกุหลาบ สู้ๆ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ก็แบบเอ๋ จะเอาอะไรมาตวงดีหวา ยี่สิบ กรัม เรามีช้อนอันเนี้ยอยู่อะ เห็นมันเขียนไว้ ยี่สิบแซด มันน่าจะใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เราก็จะใช้ช้อนอันเนี้ยตวง แต่ว่ามันจะไม่เต็มถ้วย เพราะถังของเรามันแค่ สิบห้า ลิตร แล้วเดี๋ยวเราจะมีปุ๋ยของ Friday อาหารพืชผสมไปอีกเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะอิ่มอ้วกเกินไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เนาะ น่าจะประมาณนี้ แฟบ ก็ไม่รู้ว่าใช้ถูกอันหรือเปล่า ก็เดาเอา ถ้าโดยปกติเราก็ใช้ไอ้หนึ่งช้อนสีขาวนี่แหละ จ้วงเข้าไปเลย โอเค อันนี้เป็นปุ๋ย Friday White Glitter อาหารพืชเนาะ ก็เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตร แต่เราใช้ สิบแปด หกสิบเก้า Flower ไปแล้ว งั้นเราจะใส่อันนี้แค่ สองช้อนโต๊ะแล้วกัน ปึ๊บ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  เป็นก้อนเชียว เราซื้อเก็บไว้นานแล้ว กว่าจะวนรอบเอามาใช้ก็นาน เพราะว่ามีหลายอย่างที่ซื้อ กว่าจะวนรอบกลับมาใช้ แต่ไม่เป็นไร ก้อนๆพวกนี้มันละลายได้ โอเค ประมาณนี้ เตรียมเสร็จแล้ว เหลือแต่ตื่น เหลือแต่ลุกขึ้นมา พรุ่งนี้เช้า เหลือแต่ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา วันนี้เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกห้า เราใช้เคมีมาหลายรอบแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยต้องเจอสายธรรมชาติธรรมชาติ เจอสายน้ำหมักสักหน่อย ก็จะมีน้ำหมักมูลจิ้งหรีด บอกว่ากระตุ้นการแตกยอดแตกกระโดง อันนี้ก็จุลินทรีย์นมสด บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยให้ต้นพืชสะสมอาหาร กระตุ้นการแตกยอดอ่อน เร่งการติดดอกติดผล ส่วนอันนี้ก็ฮอร์โมนเร่งแตกตาดอก ก็คือบำรุงลำต้นให้แข็งแรง ช่วยให้พืชมีการแตกยอดใหม่ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการแตกตาดอกของพืช ส่วนอันนี้ โรส น้ำหมักไฮโซ ส่วนอันนี้ก็คือ น้ำหมักมูลไส้เดือน เราก็จะมิกผสมทั้งห้าอย่างนี้อีกแล้วครับถ้าสายมิก ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือ เราผสมด้วย ช้อนอันนี้เนาะ ก็น่าจะเทียบเป็นช้อนโต๊ะ เราก็ใส่ เอ่อ สอง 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 อันนี้สาม อันนี้ใส่ไปสี่